ครับ
มีสามเรื่อง
ตอนนี้เราจะถามเรื่องพร้อมนะคะ นิกกี้กับก้อยค่ะ เราชงแล้วยังไงต่อคะ
ครับก็นิกกี้กับก้อยไม่เล่นเรื่องแดงพระโขนงนะครับ ผมก็ต้องบอกว่านิกกี้กับก้อยนะครับ ก็ ตอนแรกผมอ่ะ ได้เห็นเพื่อนไปถ่ายด้วยกัน
อืม
ก็ที่ภาพที่ผมลงเนี่ยแหละฮะตอนแรกผมก็เอายอมรับผมก็เกาะพวกเขาดังนะครับ เพราะผมเป็นคนใครดังผมก็เกาะไปเรื่อยฮะแต่ทีเนี้ยผมไม่คิดว่าเขาจะแบบ
อืม
จริงจัง
จริงจังแล้วเราก็คิดแค่ว่าเฮ้ยมันจะชอบใครอีกปะวะไอ้นิกกี้
อ๋อ เออ
มันจะไปชอบใครวะ ใครมันจะมีช่องทางแบบให้เราไปหามันได้ไหมเพราะการที่เราไปหามันเนี่ยเราได้ตังค์อะไรเงี้ยเราก็คิดแค่นี้
อืม เออ
เซอร์ไพรส์ไหมคะตอนที่เขาบอกว่าเอ้ยจะเดินหน้าจีบแล้วนะ
เออเขาคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
ก็มีแบบนิดนึงนะเพราะว่าตอนที่แบบระหว่างไปเนี่ยเขาก็
เออ
มีความแบบ นิกกี้เนี่ยจะ take care ก้อยดีมาก ก้อยหนาวเนี่ยเขาก็เอาเสื้อเนี่ย
อืม
คุมใส่ให้
โอ้โห
คลุมให้ในรถ
เออ
นะ
เออ
แล้วก็ เราก็นั่งหน้าไงเราก็ชงเล่นๆอะไรเงี้ยมันก็ชมเราแบบเฮ้ยแจ็คดีดีดี
เออ
เราก็ไอ้นี่มันชอบจริงเหรอวะอะไรเงี้ย
เออ
ปรากฏก็ตามที่มันสัมภาษณ์นะครับไอ้นิกกี้มันก็ชอบแต่
ก้อย
คือ
ก้อยตอบอีกอย่างเลยนะ
ก้อยตอบอีกอย่างแต่ผมไม่รู้เรื่องผู้หญิงไง
เออ
แต่ผมว่านิกกี้เขาก็แมนอ่ะ
เออ
ไอ้นี่มันเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราแค่ติดตรงที่ว่าเฮ้ยแล้วความบ้ากามมันจะหายไปหรือเปล่าอะไร
อืม
เพราะมัน soft ลงมากครับมันเหมือนแบบ
เออ
มันไม่ค่อยแบบ เล่นกับผู้หญิงคนอื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็
เออคือตั้งแต่เขาบอกว่าชอบก้อยนี่คือเขาเปลี่ยนนิสัยเลยเหรอ
ใช่ใช่เป็นแนวติดหล่อซะแล้วอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะมันเหมือนแบบเราต้องแบบ
เออ คิดของเราไว้
แต่พอเราพูดไปเดี๋ยวแฟนคลับไอ้นิกกี้ก็ด่าเราอีก
เออ
<laughs> คือนิกกี้มันมีความแบบ กระล่อนแล้วดูน่ารักในมุมเราอะฮะเรามองว่าแบบเวลาเขาจีบใครหรือชอบใครอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันจะดูแบบ ไม่ได้ทะลึ่งแบบจ๋าอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วเราก็จะคอยบอกเพื่อนด้วยว่าแบบบางทีถ้าเล่นเล่นอะไรแรงๆเงี้ยเดี๋ยวมันจะแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะไรเงี้ยฮะ
ดูเพื่อนเขาจริงจังใช่ไหมคะกับครั้งเนี้ย
ผมว่าน่าจะจริงจังนะผมว่าน่าจะจริงจังแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีทริปพิเศษด้วยเดี๋ยวจะบอกว่ายังไง
อืม
เดี๋ยวมี
เขาบอกว่าเวลา
อืม
เอาแล้ว
เขาอยู่ต่อหน้าผู้หญิงที่เขาดูเป็นคนเรียบร้อยมาก
ใช่ใช่ไปแนวแบบจริงจังเขาแล้วอะ
จริงเหรอ เออ
แต่เพื่อนก้อยก็แจ่มเหมือนกันนะฮะ
เออ
ชื่ออะไรนะดีม
<laughs> อ่ะแต่ว่าแต่ก้อยเขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็มีคนคุยแต่ก็ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นนิกกี้
<laughs> ไอ้นั่นนะครับ ผมต้องตอบว่าอะไร
อืมอ่ะเรากลัวเพื่อนเราจะเสียใจไหมหรือแบบเป็นแอบหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เลือก
อ๋อก็ผมไม่รู้อ่ะไอ้นิกกี้มันก็คงแบบ มันก็คงดูว่าในที่เท่าที่ผมฟังมันตอบอ่ะมันก็เหมือนกับว่าถ้าคนนี้ใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ผมว่านิกกี้มุ่งจีบจริงแหละ
อืม
อืม
ในมุมมองผมนะ
อืม
แต่
เราเชียร์ไหมอ่ะ
เออเราเชียร์ไหม
เชียร์ไหม
อะไรนะครับ
เราเชียร์ไหม
เราเชียร์เพื่อนไหมคะ
ก็เชียร์ครับเชียร์เพราะว่าเขามีอะไรเขาไม่ทิ้งเราเวลามีลูกค้าอะไรเงี้ยเอางี้แล้วกันถ้าสมมตินิกกี้กับก้อยจะคบกันหรือจะเลิกกันอ่ะเอาเราไปด้วยถ้ามีลูกค้า
พ่วงไปด้วยหนึ่งเออหวังผล
ไม่ได้หวังผลเลย
เราไม่ได้เชียร์เลยมาก <laughs> ผู้เล่นก็คือ
เออ
ถ้าแบบว่าเขาแบบชอบแล้วเขามีความสุข
อืม
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะนิกกี้เขาก็โสดมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ก้อยเขาก็โสดเหมือนกันถ้าเขา
อืม
อืม
ชอบกันเราก็ยินดีทั้งคู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ยืนยันหน่อยว่าเพื่อนเราทำตัวดีขึ้นมากแล้วตอนนี้
โอ้ยนิกกี้แบบยืนยันเลยครับทำตัวดีขึ้นมากแบบไม่กระล่อนไม่แบบไม่ค่อยแบบหม้อหญิงอ่ะไม่ค่อยเอาความธรรมชาติแบบออกมาให้เห็นอะไรเงี้ยครับแล้ว
เออ อ้าว <chuckles>
เรากลัวไหมคะออกตัวแรงขึ้นมาแล้วสมมติเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูดมาเราเจอ
เดี๋ยวหัวทิ่ม
คือนิกกี้เหรอครับหรือผม
หมายถึงตัวแจ็คเองสมมติถ้าแบบออกตัวแรงอย่างเงี้ยเกิด
ด้วย
ไม่กลัวว่าออกตัวแรงว่าจะอะไรไงผมเอาความจริงมาพูด
อืม
ว่านิกกี้เนี่ย มันก็พูดกับพวกพี่ๆนักข่าวแล้วเนาะว่ามันก็แบบ
เรียบร้อย
ชอบอะไรเงี้ยใช่ไหมพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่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 
ใช่ใช่จีบจีบ
แล้ว
จีบจีบจีบ
เลยพูดว่าจีบ
จีบเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามันใช่ แล้วรวมถึงก้อยก็บอกว่าถ้าใช่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาบอกอีกทีอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของเขาผมก็ไม่ควรไปเสือกเขาหรอกเอาจริง
อืม
แต่แบบเราก็แค่รู้สึกว่าถ้าเขา
<laughs>
happy ก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
เออเขาเลย
ชนวนมันเริ่มจากเราหรือเปล่าคะ
ฮะ
คิดว่าคู่นี้ชนวนเป็น
เขาชงอะไรอย่างนี้เปล่า
เราเป็น
เริ่มจากเราไหมคะ
เออ
แบบกะคิวปิดเป็นกามเทพ
เป็นจุดชนวน
ผมชงหนักอยู่วันนั้นผมชงหนักไปทะเลอะไรเงี้ยให้จับมือกันแล้วก็ให้ถ่ายรูปแบบดูรักกันอะไรเงี้ยแต่ผมอะมีกลิ่นตั้งแต่แบบ
อืม
ตั้งแต่มันไปออกรายการ อะไรอะที่ของน้อง3คนอะ
อืม
มันน่าจะชอบกันแล้วก็ก้อยเขาก็พูดด้วยใช่ป่ะว่าแบบอยู่ด้วยกันบ่อยหมายถึงแบบทั้งละคร
อืม
ในซิทคอม
6 ฉากแล้วก็ทั้งแบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมีปิ๊งกันแหละคนเราถ้าเจอกันอะไรเงี้ย ถ้าไม่ปิ๊งก็ขอโทษด้วยพูดผิด
<laughs>
อ่ะกับใบเฟิร์นเราตกลงกับนิกกี้ยังไง
ไม่เฟิร์นเลยยังไง
ฮะ
ใบเฟิร์นกับ
ที่เขาแบบ
ใบเฟิร์นกับนิกกี้เรารู้เรื่องไหม
นิกกี้มีอะไรกัน
เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่เออ
โอ้โห อะไรนะ
ใบเฟิร์นกับนิกกี้
บล็อก ไอจีกันอะไรอย่างงี้
รู้ไหมเรารู้ไหม
เรารู้ไหม
ไม่กล้าเรา
ว่าแสดงว่าเรา
<laughs> แต่เรารู้
เรารู้
รู้
ฮะ
แต่เรารู้ว่าเหตุผลเกิดจากอะไร
นิกกี้ก็บอกให้มาทักแบบ
อะไรนะ
เขาก็ไม่กล้าถามแจ็คแต่เขาบอกว่าแจ็ครู้อืม
ใช่ใช่มันก็ผมว่าเขาคงน้อยใจกันไปกันมาแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คงแบบว่าเหมือนอีกคนนึงไม่ชอบตรงนี้อีกคนนึงก็งงว่าแบบอันนี้ยังไงอะไรเงี้ยมันมีความแบบไม่เข้าใจกันผมว่าจริงๆถ้าแบบเดี๋ยวให้เวลามันผ่านไปผมว่าคงดีเองอะไรเงี้ย
เหมือนเรารู้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ฮะ
รู้ใช่ไหม
เรารู้แต่เราไม่กล้าเราก็แบบ
อ่า
save ตัวเราไงเราก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับใครเพราะบางทีคนเราไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า อืม อ่า
เป็นกาวใจช่วยเคลียร์ไหมคะ
จะเป็นกาวใจให้เพื่อนมาเคลียร์ใจกันไหมคะ
อะไรนะฮะ
จะทำให้เพื่อนมาเคลียร์ใจกันไหม
กาวใจ
ก็ต้องเคลียร์ในรายการไหนสักอันนึงแล้วก็มีลูกค้าแล้วเราก็ไปตรงกลาง
ขายของอีกแล้ว
มีลูกค้า
เออ
เรามาแค่นั้นแต่ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่ไป
อ่า
ลำบากใจไม่เป็นคนกลางอะค่ะ
เป็นได้ถ้ามันจะตีกันอะไรเงี้ยมันจะตีกันแล้วทะเลาะกันเนี่ย มีลูกค้าสัมภาษณ์ก่อนเหมือนมดดำพูดอะไรเงี้ยสัมภาษณ์ไอ้
โอ๊ย
อีนิกกี้
แล้วถึงกาเข้า
มึงตีอะไรกันมึงตีอะไรแล้วแจ็คมาผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแค่นั้น
เออเชื่อว่าเดี๋ยวทั้งสองคนก็คงลงรอยกันเนาะ
ผมจะเคลียร์กัน
ใช่แต่ถ้าให้มาเคลียร์แบบอะไรเงี้ยไม่เอาถ้ามาแบบมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าอ๋อก็คือเขาดีกันเพราะว่าเขามีตัวครีมอันนี้ช่วย
เออ
เราร้อนเงินนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
เอามาถึงเรื่องของเราบ้างดีกว่าครับแจ็คตอนนี้เป็นไงบ้างครับหัวใจของเราบ้าง
หัวใจของผมนะครับก็ดีนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้แบบ ทะเลาะกันแบบในมุมของแบบ
เออ
งี่เง่าเพราะเราโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงแฟนของเราก็เข้าใจเราว่าแบบเราทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะไรเงี้ยครับ
อื เออ
ใกล้แต่งยัง
อืม
ยังเลยฮะเพราะว่าทำงานก่อนครับ
อืม
เลี้ยงพ่อแม่ก่อน
ไหมคะมีวางแผน
มีแผนไหม
สักกี่ปีดี
น่าจะแบบต้องดูครับปีสองปีหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูไม่รู้เลยครับเพราะว่า
อ่า
มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะเพราะว่าเราแค่แบบทำหน้าที่ให้มันเต็มที่พออะไรเงี้ย
อืม ผู้ใหญ่มีแซวๆบ้างไหมครับ
เหมือนเรายังรออะไรหรือเปล่าแบบยังรอแบบมีเป้าหมายว่าจะต้องทำอันนี้ให้สำเร็จก่อนถึงจะแต่งอะไรเงี้ย
เออ
ผมว่าการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพร้อมเนี่ยพร้อมไม่ใช่คือ บางทีความรักเนี่ย ความพร้อมคือไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินนะความพร้อมเนี่ยคือความโตเป็นผู้ใหญ่หรือความคิดหรือความแบบ ในอนาคตเนี่ยเราจะอยู่ใครสักคนหนึ่งได้หรือเปล่าเพราะบางทีเราเลือกที่จะ อยู่กับคนเนี้ยแล้วถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะพังไปกันใหญ่อะไรเงี้ยครับผมว่าจริงๆ การคบกันอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องแต่งนะเดี๋ยวแบบนี้นะมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของแบบ ความคิดความแบบถ้าใช่มันก็ใช่อะไรเงี้ยครับ
อย่างน้องคุณนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
อะไรนะใช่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 คุณใช่
คุณนี่ใช่ไหม อืม
ทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เร่งใช่ไหมครับพี่แจ๊ค
อืม
ไม่เร่งครับ
อืม
อืม
คบได้กี่ปีแล้วคะกับคน
นานแล้วนะเออ
5 ปีแล้วครับ
5
นาน
5 ปีแล้ว
ปีอย่างฝ่ายหญิงเขามีพูดบ้างไหมคะเออเรื่องถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
มาก
ผู้หญิงเขาก็แบบเรื่อยๆเพราะว่าตอนเนี้ยคือเขาโทษนะครับเขาเพิ่งเสียคุณแม่ไป
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาอยากใช้ชีวิตในมุมแบบอยู่กับเพื่อนหรือแบบ
อืม
ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็เจอเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็เหตุและผลมันใช่เพราะว่า เราก็ควรจะให้เกียรติผู้หญิงไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่แบบมาเจอเรามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันดูไม่ค่อยแมนเท่าไหร่อะไรเงี้ย